แอสตันวิลล่าของอูไนเอมิรีลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วถ้าย้อนกลับไปไม่กี่ปีที่แล้วไม่มีใครคิดว่าแอสตันวิลล่าจะพูดถึงในฐานะทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ในวันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปเพราะว่าวิลล่าสามารถปราบทีมใหญ่ได้เกือบทั้งหมดซึ่งผลงานครึ่งแรกของฤดูกาลก็สามารถบอกทุกอย่างได้ชัดเจนเลยเพราะว่าแอสตันวิลล่าสามารถบุกชนะสเปอร์ 2-1 ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 พลาดท่าแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ชนะอาร์เซนอล 2-1 ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 และล่าสุดบุกชนะเชลซีอีก 2-1 ละครับแถมในตอนนี้แอสตันวิลล่าก็สามารถทำสถิติที่ทำให้ทั้งลีกต้องหันมามองเขานั่นก็คือชนะ 8 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกชนะ 11 เกมรวดในทุกรายการเป็นหนึ่งในทีมที่เก็บแต้มจากการคัมแบ็กได้มากที่สุดแพ้ยากโดยเฉพาะเกมใหญ่เล่นในบ้านแข็งแกร่งจนกลายเป็นนรกของทีมเยือนและกุนซือของทีมนี้ก็คืออูไนเอเมรี่คนที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างของแอสตันวิลล่านั่นเองซึ่งสิ่งแรกที่ทำให้วิลล่าแตกต่างจากทีมอื่นนั่นก็คือแท็กติกและวินัยของทีมที่เกมรับเป็นระบบเกมรุกมีแบบแผนแก้เกมเก่งแล้วก็อ่านเกมขาดแหละครับและนักเตะทุกคนก็รู้หน้าที่ของตัวเองและรู้ว่าทีมนี้จะชนะยังไงแถมแต่ละคนก็อยู่ในจุดพีคกันด้วยทั้งมอร์แกนโรเจอร์และประตูจอมเหนียวทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างมาร์ติเนสล่ะครับแต่แน่นอนฤดูกาลนี้ยังมีอีกยาวคู่แข่งก็ยังแข็งแกร่งและแรงกดดันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ตอนนี้ไม่ได้มาเพื่อ top four แต่กำลังเดินหน้าเพื่อหาแชมป์พรีเมียร์ลีกและถ้าฟอร์มยังเป็นแบบนี้ต่อเนื่องอย่าแปลกใจเลยล่ะครับถ้าฤดูกาลนี้จะมีแชมป์หน้าใหม่เกิดขึ้นจริงๆและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์มาได้เลย